สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถ โอ้ย ขี้ฝุ่นควัน สิพาเบิ่ง วิธีอันไถนานะพี่น้องนี่ไถนาเป็นแบบนี้ เจ้าเห็นบ่ ไถนามันเป็นเป็นเป็นสามเหลี่ยมไหมพี่น้อง สามเหลี่ยม ก็ไถแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อมันสิประหยัดเวลาลงนะคะ ไถตรงนี้ไถแบบนี้นะคะไถก่อน เพื่อการประหยัดเวลานะคะดิ ไถนาเป็นสามเหลี่ยมพี่น้องเอ้ย ไถก็บ่เข้าพี่น้องเอ้ยดินแข็งคักขนาดว่าฝนตกเลยเด้นี่ บ้านให้เจ้าเป็นดินแบบใดบ้านข่อยเป็นโคก โคกขี้หินพี่น้อง เนี่ย ดินแดงๆนี่นะบ้านเจ้าฮ้องหยังนี่ นั่นน่ะ ไถก็บ่เข้า เนี่ย พบกับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด คือเก่าพี่น้องเอ้ย ฐานก็เบิดแล้วนะคะ ยังบ่ทันมีเวลาเปลี่ยน มือหันไขออกแล้วนะพี่น้องว่าสิเปลี่ยน กุญแจบ่มีพี่น้องเอ้ย พี่น้องหลายเพิ่นมายืมไปแล้วบ่เอามาคืนแหม ไขออกมาแล้วเสียเวลาหลายพี่น้องเอ้ย เนี่ย ออกงานมามื้อเช้านี้นะคะ พี่น้องมื้อเช้านี้อัน มาไถได้สี่ห้าไร่ ยางรั่วนะคะ พี่น้องเมื่อขี่เมื่อเข้าบ้านไปปะ เข้าบ้านไปปะจะมาลุยใหม่เนาะตอนนี้ก็สิบสี่นาฬิกาแล้ว สิบสี่นาฬิกาแล้วนี่พุ่นล่ะพระเจ้าเบิ่งเลยมาขี้หิน มาขี้หินเป็นแผ่นอยู่พี่น้องมาขี้หินพะลานบ่เพิ่นฮ้อง เบิ่งมัน ปงผานถือมันก็เด้งขึ้นพี่น้องเอ้ยกระดอนขึ้นเลย ไปเก็บ เก็บมุมก่อนนะคะ เก็บมุมก่อน เก็บมุม โอ้ย ควันกึบพี่น้องเอ้ย ควันกึบ แต่กี้ควันกว่านี้นะคะ อันนี้ฝนตกใส่เริ่มอยากซุ่มแหน่จักหน่อย แต่กี้ไถก็บ่เข้านะคะพี่น้อง อันผู้ใดก็มีแต่ผู้ว่าอยากหว่านอยากหว่านนะ ผู้ใดก็ว่าอยากหว่านอยากหว่านนี่ ขนาดฝนตกใส่แล้วยังบ่อยากเข้าเบิ่งพู้น แต่กี้เนาะ ตอนช่วงฝนยังบ่ตก มีแต่คนอยากหว่านบ่อยากหว่าน ไปไถแล้วก็ติมันบ่เข้านะ ขนาดรถใหญ่นะ รุ่น รุ่น เอ็ม ยังไม่เข้า เอารถน้อยไป รถน้อย แอล สามหก นี่ ติเด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ติว่าไถบ่เข้า เออ ไทเจ้าก็เบิ่งแหน่ ซุเจ้าสิฟ้าวไปหยัง ฟ้าวก่อนฝนเนาะ ไทเจ้าให้ฝนตกจักเทื่อสองเทื่อก่อนก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย พู้นน่ะ มาขี้หินน่ะ ให้ฝนตกจักเทื่อสองเทื่อก่อนก็บ่ได้ แล้วมาติรถไถเด้พี่น้องบัดนี้ ติรถไถ ไถหะไถห้ามเขาบ่แล้วเพิ่นว่า เอ้ย แม่ใหญ่นี่ จะแม่นสาดเพิ่นเว้านะคะ น่ะ มุ่นปุ๊บพี่น้องเอ้ย เพื่อละได้เงินสองร้อยห้าสิบหั่น เบิ่งเอาแหน่สิต่อคักต่อแหน่หลาย หือ ค่าอะไหล่ก็แพง น้ำมันก็แพงพี่น้องเอ้ย เมื่อวานเพิ่นมาจ่ายเงินพี่น้อง สองเจ้ามาจ่าย เงิน เงินสามหมื่น สามหมื่นมื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่ไปซื้อน้ำมันหมื่นห้า ซื้อสองถังพี่น้อง ซื้อสองถัง เบิดเลยเด้ค่ะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ซื้ออะไร ซื้อพวกตัวยู พวกอะไรอะไรที่มัน ที่มันเสียง่ายนะ เราก็ซื้อมาสำรองไว้นะคะ เผื่อฉุกเฉินเราจะบ่ได้ไปนะพี่น้อง เบิ่งเอาโลด เพื่อสิได้เงินสองร้อยห้าสิบ ปานหั้นแม่ใหญ่หั้นต่อคักต่อแหน่ เว้าแบบหั้นแบบนี้ว่าไถบ่คักพี่น้องเอ้ย มันก็มีอีก อีกเด้พี่น้องเอ้ย คนประเภทหนึ่ง คนอีกประเภทหนึ่งเนาะ มา มาจ้างรถไถนี่ แต่ก็จ้างสามปีซ้อนแล้วเด้พี่น้อง เบิ่งว่าขี้หินนะ มาขี้หินนะพี่น้อง ใช้บริการสามปีซ้อนละ มาปีใดปีใดก็เฮานานไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็คิวเนาะ ก็ต้องเรียงคิวเนาะ มันมีหลาย บ่แม่นว่าสิมีแต่เพิ่นมาจ้างเนาะพี่น้อง ก็ต้องเรียงคิว เพิ่นก็โอ๊ย ไปเฮ็ดให้กันแหน่ปีหน้าก็ ก็สิออกเองดอกว่าติเพิ่นว่า ว้าย ขี้มุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ปีหน้าก็สิออกแล้ว โอ้ย ออกมาเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ค่าซ่อมบำรุงแต่ละปีก็เท่าใดแล้ว ซุข้อยสิอำลาแล้วเดะวงการนี้ ให้เจ้าออกมาโลด ซุข้อยสิอำลาแล้ว งวดเป็นไทนี่ก็อำลาแล้วไม่ออกรับจ้างแล้ว ใกล้สิเป็นไทแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สิมานำกันครึ่งทางแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้นพรถไถด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นไทนี่สิเซาหารับจ้างเลยพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดแต่เจ้าของเจ้าของแล้วเซา มันเบื่อแหมพี่น้อง เออ ไถนามาเหนื่อยๆแบบนี้ มาเหนื่อยๆนะพี่น้องต้องมารองรับอารมณ์คนบอกว่าเรา บอกว่าเราทำไม่ ทำไม่ดี ไถไม่ดีแบบนี้นะ ก็บอกว่า ก็ตอบไปเลยนะพี่น้อง ตอบไปเลยเด้ว่า เออ คันข้อยเฮ็ดบ่ดีเจ้าก็ไปเอาเจ้าอื่น ก็บอกเลยเด้พี่น้อง เพิ่นก็ยังมาใช้บริการคือเก่า เออ เราทำงานมาเหนื่อยๆ เราออกงานแปดโมงกลับสามทุ่มสี่ทุ่มแบบนี้ ตื่นเช้ามานี่ตื่นตีห้า ตีห้าลุกขึ้นมาเป่ากลองเป่าอะไร บางทีพ่อออกรอตั้งแต่ตีสี่ ตีสี่ ตี ตีห้านี่พ่อขับออกไปไถรอแล้ว พี่น้อง ไถรอแล้วถ้ามีเจ้าใกล้ๆเรือนนี่ ไปไถรอ แต่ แต่ลูกค้าก็มาเนาะพี่น้อง มาบอกว่า เออ เพิ่น อั่น มาจ่ายเงินหั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็มาบอกว่า เออ ไถบ่คัก ไถฮะไถฮาม ใช้บริการหลายปีแล้วเฮ็ดเป็นเนาะ เฮ็ดขี้โลภแบบหั้นแบบนี้เพิ่นว่า เออ คนไถน่ะเขาทำสุดสุดฝีมือแล้วแหละ ถ้าไม่พอใจก็จ้างคันใหม่นะคะพี่น้อง เออ ปวดหัวกับงานยังไม่พอมาปวดหัวกับลูกค้าอีกก็ยากเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแนวใดลูกค้าคือพระเจ้า ลูกค้าคือพระเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เฮ็ดแนวใดซั้น แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ไร่นี่ ใช้เวลาแปดนาทีพี่น้อง เอาเพิ่นไปเก็บมุม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ